สวัสดีค่ะ วันนี้ไม่พูดอะไรเยอะนอกจากมาส่งพลังบวกมาส่งกำลังใจให้กับน้องแอนแอนชิลีสกอตเคมิส Miss Universe Thailand 2021 ในการพิชิตมงกุฎ Miss Universe 2021 ขอให้ทุกคนที่เป็นแฟนคลับน้องแอน คลิปนี้แม่จะขอแต่พลังบวกเท่านั้น ใครที่ไม่เชียร์ ใครที่ไม่สนับสนุนส่งเสริมอะไรใดๆ กดเข้ามาดูแล้วไม่ถูกจริตออกไปได้เลย แล้วก็ไม่ต้องมาส่งพลังลบหรืออะไรใดๆทั้งสิ้น คลิปนี้จะบอกว่า ไม่ว่าผลการประกวด ผลการตัดสินพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร อยากจะบอกกับทุกคนว่าสิ่งที่น้องได้ทำลงไปมันยิ่งใหญ่มากๆแล้ว การเป็นตัวแทนของ Real Size Beauty แคมเปญนี้มันมีเอฟเฟกต์ไปทั่วทุกวงการ ทุกชนชั้นวรรณะ ทุกอายุ ทุกช่วงวัย ทุกเพศ แล้วตอนนี้แคมเปญของน้องมันดังไปทั่วโลกแล้ว ก็หวังว่าทุกคนจะหยุดเลิกบูลลี่ในเรื่องของรูปร่างหน้าตากันและกันสักที แล้ว Beauty Standard ความสวยที่เป็น unique ของแต่ละบุคคลควรจะได้รับการยอมรับ มันไม่มีอะไรที่เป็นความงามที่ตายตัวหรือเป็น standard อีกต่อไปแล้ว เราถือว่า น้องเปรียบเสมือนฮีโร่ เปรียบเสมือนวีระบุรุษที่ทำเพื่อทุกคน ทำเพื่อทุกอย่างและเป็นกระบอกเสียงเป็นตัวแทนให้กับพวกเรา สิ่งที่เราทำได้คือการสวดมนต์ไหว้พระขอพร วันนี้แม่จะขอสรุปอะไรสักเล็กน้อยนะ วันนี้แม่จะใช้ไพ่ oracle แล้วแม่เปิดไว้แล้ว 5 ใบ เมื่อกี้ตั้งจิตอธิษฐานขอพระพิฆเนศ ขอพระแม่กาลี แล้วก็ขอท้าวเวสสุวรรณ บอกว่าท่านจะบอกอะไรกับแอนชิลีบ้างนะ คำทำนายที่แม่พูดไปทั้งหมดทุกคลิปทุกอย่างแม่ก็ยังยืนยันตามนั้นนะ ว่าตามนั้นแหละไม่มีปัญหาแล้ววันนี้เนี่ย หลายๆคนอยากรู้ว่าพรุ่งนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง แม่ต้องบอกเลยนะว่าการที่เขาจิ้มไว้แล้ว แม่ยังยืนยันคำเดิมนะว่าเขาจิ้มไว้แล้ว เขาจิ้มไว้แล้วลูก เขาล็อกไว้แล้วลูก นี่คือไพ่ oracle ที่แม่จับได้ เห็นไหมคะ จะบอกว่าล็อกไหมลูก ฮะ จะเถียงไหมว่าไม่ล็อก แม่ยังยืนยันคำเดิมค่ะ คนที่เขาจิ้ม เขาจิ้มแล้ว คนที่เขาล็อก เขาล็อกไว้แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย งวดนี้ก็เป็นหวยล็อกแน่นอน แต่ไม่ต้องคิดเยอะ ไม่ต้องคิดมากนะ ถึงแม้ว่าจะเป็นหวยล็อก แต่มันเป็นหวยล็อกที่เราได้ส่วนแบ่งด้วย ความหมายของการแบ่งชิ้นเค้กคุยกันได้ ตกลงกันลงตัว ลูกเห็นไหมคะ ความหมายของผู้หญิงคนนี้เห็นไหมคะ ได้กินเค้กได้ส่วนแบ่งด้วยนะคะ ยิ้มสวยๆนะ แม่เชื่อมั่นว่าผลงานของแอนชิลีพรุ่งนี้ก็ยังยืนยันคำเดิมว่าได้รับความพึงพอใจแฟนนางงามจะยิ้มได้จะยิ้มออก แล้วการแบ่งเค้กนี้ทุกคนก็เห็นพ้องต้องกันว่าเฮ้ยมันก็บริสุทธิ์มันก็ยุติธรรม ตอนนี้สิ่งที่ทุกคนต้องทำคือการให้กำลังใจน้องแอน เห็นไหมคะ ความหมายของไพ่ แม่พูดไปหลายครั้งแล้วนะ ใครที่ฟังคลิปที่เปิดน้องแอนชิลีทั้งสองคลิป แม่บอกไปหลายรอบแล้วใช่ไหมว่าน้องใส่ใจทุกรายละเอียดนะ น้องอ่านทุกคอมเมนต์ เพราะฉะนั้นน้องใส่ใจทุกรายละเอียดใส่ใจทุกคอมเมนต์ น้องเครียดนะ น้องกดดันนะ ลึกๆน้องก็แอบนอยนะ ใครที่เคยสาปน้องไว้ ใครที่ไม่เคยเชียร์น้องเลย ตอนนี้ขอได้ไหมคะ ขอส่งพลังบวกให้กันหน่อยได้ไหมคะ หันมาแคร์ความรู้สึกของผู้หญิงที่ชื่อแอนชิลีหน่อยได้ไหมคะ น้องทำเต็มที่เพื่อประเทศไทย เพื่อความสุขของคนไทย แล้วเราจะปล่อยให้น้องเนี่ยต้องสู้เพียงลำพังเหรอคะ การที่น้องออกมา on stage แล้วน้องสีหน้ากังวลน่ะ หรือน้องต้องฝืนความรู้สึกที่แบกรับความหวังของคนไทยทุกคนไว้ในใจอ่ะ เราจะไม่ใส่ใจผู้หญิงคนนี้เลยเหรอคะ เราจะไม่ใส่ใจความรู้สึกของน้องเลยเหรอ หันมาให้กำลังใจกันดีกว่าไหม หันมา support น้องดีกว่าไหม วันนี้วันสุดท้ายแล้วเนาะ พรุ่งนี้เช้าตัดสินแล้ว ขอให้ทุกคนร่วมกันส่งแรงใจ ส่งพลังบวกให้กับน้องได้ไหมคะ ใครที่เคยสาป ใครที่เคยอคติบูลลี่หรืออะไรไม่ดี ขอให้กลับตัวกลับใจ แล้วมาส่งพลังบวกให้กับไทยแลนด์นะคะ ใครจะมองว่าสะกดจิตหรืออะไรใดๆ อันนั้นก็แล้วแต่ แต่ถ้าฉันสะกดจิตแล้วมันเป็นการส่งพลังบวกให้กับผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังปฏิบัติภารกิจเพื่อสายสะพายไทยแลนด์อยู่ ฉันก็พร้อมยอมที่จะสะกดจิต ไพ่ใบที่3ที่แม่จับได้ ไพ่ใบที่3หรือ4 ไพ่ใบที่4ที่จับได้คือไพ่พระพิฆเนศยังยืนยันคำเดิมว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังอยู่กับน้อง แล้วนอกเหนือจากเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งที่มองไม่เห็นแล้ว แม่จะบอกว่าเห็นไหมในมือถืออาวุธ มีสัพพวิทยาการหลายอย่าง มันไม่ใช่แค่ความสวย ที่แอนชิลีมี มันไม่ใช่แค่ความสวยที่แอนชิลีมี ความคิด สมอง ทัศนคติต่างๆ น้องมีพร้อม มีมากกว่าความสวยค่ะ รูปร่าง ไม่ใช่ประเด็นสำคัญ เห็นไหม รูปร่างไม่ใช่ประเด็นสำคัญ เธอจะอ้วน เธอจะอวบ หรือเธอจะอะไรไม่ใช่ประเด็นสำคัญ สิ่งเหล่านี้ที่เธอมีต่างหาก คุณสมบัติเหล่านี้ที่เธอมีต่างหาก เป็นสิ่งที่ยืนยันการันตีว่าเธอเหมาะสมกับมงกุฎ Miss Universe 2021 ถึงแม้ว่า ตัวแม่เองจะให้แอนชิลีแค่ top 3 ก่อนก็ตาม แต่ก็ยังมั่นใจว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี้ดี แม่ให้สัมภาษณ์กับนายเอนเตอร์เทนไปแล้ว ถ้าใครได้ฟัง แม่พูดอยู่เสมอว่าแอนชิลีเป็นคนที่มีของ ของในที่นี้ข้อที่ 1 คือเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์คือสิ่งที่มองไม่เห็น คอยช่วยเหลือน้องอยู่ แล้วคนก็คอยอธิษฐานช่วยน้อง คนก็คอยทำทุกอย่างเพื่อให้น้องไปถึงฝั่งฝัน คนที่รักน้องอ่ะส่งพลังบวกให้น้องตลอด ขอพรให้น้องตลอด สวดมนต์ให้น้องตลอด นี่คือของดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดี หรือแม้แต่เทวดาประจำตัวที่น้องเคารพนับถือดี กับของอย่างที่สองที่แม่พูดไปในบทสัมภาษณ์ คือเรื่องของสัพพวิทยาการ องค์ความรู้สมองความคิด ผู้หญิงคนนี้มีทุกอย่างที่เหมาะสมกับตำแหน่ง เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่แค่ standard แบบ beauty ทั่วไปพื้นๆ แต่มันมีอย่างอื่นมากมายกว่านั้น ดวงก็ส่วนหนึ่ง ศักยภาพของน้องก็ส่วนหนึ่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ส่วนหนึ่ง ผู้ใหญ่ก็ส่วนหนึ่ง เป็นเรื่องของราวที่น่ายินดี แล้วไพ่ใบสุดท้ายที่แม่จับได้ คือไพ่ใบนี้ค่ะ ก็ยังให้ท็อป 3 นะ ถึงแม้ว่าไพ่ใบนี้จะไม่ได้บอกว่าจะชนะเลิศเป็นผู้ครอบครองมงกุฎอะไรก็ตาม แต่อย่างน้อยก็มั่นใจว่าน้องจะได้รางวัล หรือน้องจะได้รับความสำเร็จอะไรบางอย่าง ไพ่คนรับปริญญาเนี่ย มันไม่ต่างอะไรกับการบุกบ่าฝ่าฟัน ถูกไหมลูก คนเรากว่าจะเรียนจบปริญญาใช้เวลา 4 ปี แต่ละวิชาก็ยากก็หินทั้งนั้น บางคนต้องทำวิทยานิพนธ์ บางคนต้องทำวิจัย ไม่พอบางคนต้องฝึกงาน ผ่านด่านอะไรหลาย ๆ อย่างมาอาจารย์แต่ละคนก็เคี่ยว แต่ละวิชาก็หินทั้งนั้น แล้วฝึกงานก็เจอผู้คนมากมาย แต่ท้ายที่สุดความพยายามไม่เคยทรยศใคร แล้วแม่ก็มั่นใจว่าความเชื่อมั่น ของน้องแอนชิลีที่มีอยู่ ความมุมานะ ความพยายามของแอนชิลีที่มีอยู่ จะทำให้น้องได้รับรางวัลแห่งความสำเร็จนี้ ดังไงก็ไพ่5ใบ6ใบที่เปิดขึ้นมาเนี่ย ค่อนข้างที่จะเป็นไปในทิศทางที่ดี ก็ขอให้ มันเป็นวันที่ดี แล้วขอให้ทุกคนร่วมส่งพลังบวก จะมงหรือไม่มงไม่ใช่ประเด็นสำคัญ ถือว่าน้องได้ทำในสิ่งที่ยิ่งใหญ่แล้ว ยังไงก็ขอให้น้องไปยืน 3 คนสุดท้ายให้ได้ แล้วคว้ารางวัลติดไม้ติดมือมาให้กับคนไทยได้ชื่นใจนะ ขอส่งพลังบวกอย่างเดียว อย่าทำให้น้องต้องร้อนใจ อย่าทำให้น้องต้องไม่สบายใจก่อนขึ้นเวที เรื่องของการเดิน เรื่องของบุคลิกหรืออะไรใดๆ ไม่ต้องไปพูดถึงแล้ว สิ่งที่ทำได้ตอนนี้ ส่งพลัง ส่งแรงเชียร์ ส่งกำลังใจ อย่าทำร้ายจิตใจน้องอีกเลยนะ ย้ำอีกครั้ง ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไร ก็ขอให้ทุกคนจงภาคภูมิใจกับผู้หญิงที่ชื่อแอน แอนชิลี สกอตเคมิส ในนามของตัวแทนประเทศไทย Miss Universe Thailand 2021 นะ ก็ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เทวดาทั้งหลาย จงอำนวยอวยชัย ให้คำทำนายของส้มมะพยากรณ์แม่นยำทุกประการ แล้วก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เทวดาทั้งหลาย จงอำนวยอวยชัย ให้น้องแอน แอนชิลี สกอตเคมิส พิชิตมงกุฎ Miss Universe 2021 มาฝากคนไทยให้ได้ ลาไปก่อนนะ ขอรับแต่พลังบวกให้กับน้องแอนนะจ๊ะ จะด่าแม่หมอก็ด่าไป แต่ไม่ต้องไปพูดอะไรถึงน้องเสียหายหาย ส่งพลังบวกให้กัน วันนี้ลาไปก่อนนะ พรุ่งนี้ก็ขอให้มีความสุขและสนุกกับการเชียร์นางงามค่ะ สวัสดีค่ะ